ค่ะทางจังหวัดยะลานะคะก็ได้ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนนำร่องพัฒนาวิทยาค่ะครอบครัวสุขสันต์ใส่หมวกกันน็อกกันทุกคนกระตุ้นและก็ปลูกจิตสำนึกให้แก่นักเรียนและก็ประชาชนนะคะใช้รถใช้ถนนปลอดภัยลดความสูญเสียค่ะ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาได้จัดโครงการครอบครัวสุขสันต์ใส่หมวกกันน็อกกันทุกคนมอบหมวกกันน็อกให้กับอำเภอเสี่ยงสูงนะคะที่โรงเรียนพัฒนาวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะพร้อมกับลงนามบันทึกข้อตกลงโดยนายอัมพลพงษ์สุวรรณนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนาวิทยาหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาบริษัทกลางโดยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะได้มอบหมวกนิรภัยจำนวนสองร้อยแปดสิบหกใบแก่อำเภอเมืองและอำเภอเบตงซึ่งเป็นอำเภอเสี่ยงสูงนะคะในพื้นที่ของจังหวัดยะลาและนักเรียนโรงเรียนพัฒนาวิทยาย้ำค่ะให้นักเรียนที่เข้ารับหมวกนิรภัยในครั้งนี้ตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตและร่วมกันส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่มีการขับขี่ตลอดจนขับขี่รถจักรยานยนต์ถูกต้องปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะ